พี่ฟังผมนะ คุ้มแค่ไหนพี่คิดตามแล้วกัน คันนี้เป็น สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี วี หก ป้ายแดงล้านหก วันนี้ผมเอาเขามาขายตอนแรก สามเก้าเก้า ไม่ใช่สี่ ไม่ใช่สามเก้า สี่แสนสอง สี่แสนสอง ลดราคามาให้แสนหนึ่ง เหลือ สามสองเก้า สามสองเก้า พี่เชื่อไหม ผมบ้าแค่ไหน ผมลดราคาให้ลูกค้าอีกห้าหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ไม่ต้องพูดถึงลูกค้า ไม่ต้องพูดถึงกำไร ผมบอกงี้ ไม่มี ไม่มีแน่นอน มันไม่มีได้สามแสนสองแล้ว แล้วพี่ดูลดให้อีกห้าหมื่นจะเหลืออะไร แต่วันนี้ต้องลด มันยังขายไม่ออกต้องลด ในไลน์นี้ ใครที่รู้ราคาผมนะ พี่ ผมบอกเลยว่า โคตรของโคตรถูกแล้วอะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำมหัศจรรย์ให้ถูกลงอีก ผมขออนุญาตลดเพิ่มแล้วกันนะ เจ็บเอาให้ตาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เอาไปอีกหมื่นหนึ่ง สองหกเก้าไป ขาย ระบายของ อยากได้ก็ซื้อ อยากได้ก็จัด คันนี้ไม่มีใครคิดหรอกครับพี่ว่าพี่ซื้อมาในราคา สองแสนกว่าบาท ขับไปไหนใครก็คิดว่าพี่ซื้อมาเป็นล้าน แล้วออปชั่นฟังก์ชันข้างในรถนะ กดปุ่มสตาร์ทเบาะปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless พวงมาลัย multifunction หน้าจอสองดิน โอ้โห พี่ครับ เทคโนโลยีของเจ้ารถคันนี้คือล้านกว่าบาท แต่วันนี้มาให้พี่ในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้อย่าเฉยครับพี่ เดี๋ยวไม่ทัน ทักบ้านเขียวเลย มีอยู่ แอท ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งหกแปด